เดากันเล่นๆกับสามภาพนะคะว่าแฟนคลับจำได้หรือเปล่าคุณผู้ชมเป็นแฟนคลับตัวจริงไหมนะคะภาพที่เห็นมาจากผลงานเรื่องอะไรบ้างของจินตหรา สุขพัฒน์ค่ะใบให้ว่า character ในภาพชัดมากทั้งชุดนางละครชุดไทยประยุกต์ย้อนไปไกลสุดนะคะคือชุดอ่าวใหญ่คือภาพอาจจะไม่เต็มตัวแต่ว่าคนร่วมยุคปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เคยเซอร์ไพรส์กับบทนี้ของพี่แหม่มกันแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าบทน้อยแต่ว่าโดดเด่นแบบสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีภาพสมัยแสดง Good Morning เวียดนามด้วยเป็นหนังฮอลลีวูดเรื่องดังติดอันดับหนึ่งในสิบของหนังทำเงินของปีนะคะโดยทำรายได้เกินหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ที่เบื้องหลังรู้กันว่าพี่แหม่มไป cast บทนี้โดยไม่ได้แสดงตัวว่าเป็นนักแสดงดังใดๆพอย้อนกลับมาดูภาพตัวเองในวัยใสค่ะผ่านเทคนิคแกะไม้ของคุณจักรีคงแก้วนะคะประทับใจมากๆเลยรวมถึงอีกสองภาพที่เล่าเบื้องหลังว่าได้ย้อนกลับมาแต่งชุดไทยประยุกต์ค่ะแทนความเป็นแม่พลอยในสี่แผ่นดินนะคะนี่ยืนคู่ไปเลยนะคะงานของคุณชัชวาลรอดคลองตันค่ะที่ละเอียดระดับเส้นขนนกเนี่ยโอ้โหดูเบานุ่มมือเสมือนจริงเลยนะคะรวมถึงงานสีของเนื้อในเสื้อลูกไม้คือภาพนี้มีปริศนาซ่อนอยู่ในดวงตาด้วยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ท้ายสุดคือภาพของอาจารย์เริงศักดิ์บุญยวานิชกุลนะคะชวนพี่แหม่มย้อนไปในภาพของนางละครถ้ายังจำกันได้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เรื่องฉุยฉายค่ะเป็นเวอร์ชันที่ทุกคนบอกว่าโอ้โหที่หนึ่งในดวงใจเลยล่ะค่ะ
เขาต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยเพราะอาจารย์เขาลดอายุให้ <laughs> เพราะว่า บอกอาจารย์ <laughs> ตอนแม่พลอยตอนนี้กับตอนนู้นมันไม่เหมือนกันแล้วนะมันผ่านมาตั้งแต่สามสิบสี่สิบปีแล้วเลยค่ะแต่บอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะไปลดอายุให้ <laughs> แต่จริงๆแล้วรายละเอียดจริงๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่เรื่องของชุดแล้วก็เครื่องประดับนะคะแล้วก็ในเรื่องของดวงตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็จะใส่รายละเอียดได้สวยงามมากเลยคือเพราะว่าแม่พลอยได้ต้องนานแล้วค่ะแล้วก็ไม่เคยได้เก็บภาพอะไรที่เป็นแบบนี้ของแม่พลอยเลยจนมาแล้วก็มีโอกาสได้มามาเห็นภาพนี้บางเราไม่มีรูปแม่พลอยสวยๆเลยว่ามีแต่ภาพถ่ายในกองถ่ายอะไรเงี้ยไม่ได้แบบมีภาพที่แบบว่าตั้งใจถ่ายจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมาเป็นภาพนี้แล้วแบบเห็นแล้วดีใจ ของอาจารย์เบี้ยวยิ่งนึกไม่ออกเหมือนกันค่ะว่าอาจารย์จะวาดยังไงอาจารย์บอกว่าอยากจะวาดเป็นชุดแบบ เหมือนเป็นในในวรรณคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนหน้านี้เราก็นัดพี่แหม่มมาถ่ายรูปแล้วก็แต่งตัวอย่างเนี้ยแล้วก็พี่แหม่มก็โพสต์โพสท่าปกติของแกว่าทำอย่างนู้นอย่างนี้เราก็จัดด้วยกันนะสุดท้ายก็ได้รูปนี้มาซึ่งผมเอาผมก็คิดว่ารูปนี้เอามาจัดเป็นหุ่นนิ่งได้ สุดท้ายก็ ไอตัวเรื่องเทคนิคที่ถามตะกี้มันก็เป็น เรียกทักษะส่วนตัว ซึ่งเวลาผมเขียนก็ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยเคารพ หุ่นเท่าไหร่ ก็จะเขียนด้วยอารมณ์ expression ออกไปตรงๆเลย เก็บแค่ความรู้สึกของรูป
นะคะ
คำว่าดาวค้างฟ้าในมุมมองของงานนี้ไม่ได้พูดเฉพาะตัวของดารานักแสดงนะคะ แต่ว่าศิลปินที่มาร่วมล้วนเป็นคนที่มีผลงานเป็นที่ยอมรับกว้างขวางเลย เป็นดาวเด่นในวงการศิลปะด้วยค่ะ ตัวแทนอย่างอาจารย์เริงศักดิ์บุญยวณิชกุลนะคะ ก็มาแชร์เบื้องหลังการทำงานกับแนวทางหลายปีที่ผ่านมากับชื่อเสียงระดับอาเซียนค่ะ มีผลงานของอาจารย์เนี่ยโชว์อยู่ในหลายชิ้นที่สิงคโปร์นะคะ อีกฟากที่มีส่วนร่วมกับงานนี้ในแง่ของการ support สนับสนุนให้เกิดพื้นที่แสดงผลงาน แล้วก็การประมูลภาพด้วย ก็คือพระวงเดือนค่ะ เจ้าของบทเมียหลวงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ โดยรายได้จากการประมูลเนี่ยจะนำไปสมทบทุนทำรายการโทรทัศน์ รายการวิทยุ แล้วก็ทุนเรียนศิลปะด้วยล่ะค่ะ
ในงานนี้เราจะได้เห็นผลงานของฝีมือของศิลปินไทยระดับท็อปของประเทศ แต่มากกว่านั้นเราจะเห็นว่างานของศิลปินไทยมันมีมูลค่า ดังนั้นตรงนี้ค่ะก็เลยจะเป็นอีกหนึ่งจุดแล้วมากกว่านั้นคือเงินจากตรงนี้ค่ะเราก็จะนำมาในการสร้างสรรค์รายการศิลปะ นะคะ แล้วก็นำไปให้กับมอบให้กับในส่วนของตั้งมันจะเราจะมีในเรื่องของเอ่อเขาเรียกเอ่อเขาเรียกเอ่อสาขาขอโทษนะคะพุทธศิลปกรรมของมอแม่ฟ้าหลวง ซึ่งอันนี้ค่ะเรียนฟรี และคนที่เรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระสงฆ์ค่ะ ค่ะ ส่วนหนึ่งของรายได้นี้เราก็จะมอบให้เป็นทุนการศึกษาด้วยค่ะ
เบื้องหลัง Art for Art Show ค่ะ เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง ได้รับการสนับสนุนจากนักสะสมงานศิลปะ และคนในแวดวงนะคะ ทำให้เกิดงานครั้งนี้ขึ้นมา เพื่อจะเป็นอีกพื้นที่ของการเล่าเรื่องราวทางศิลปะค่ะ ซึ่งเชื่อมมาจากการรวมตัวกันของรายการที่คุยเรื่องงานศิลป์ขึ้นมา อย่างรายการ Variety Art นะคะ ที่มีเดฟรีแมน บอย พี อาร์ และเจ้าของไอเดียของการชวนกันขึ้นมาทำงานอย่างคุณโยโยธกาค่ะ